สวัสดีครับ จะแสดงวิธีการในการติดตั้งโปรแกรม Anydesk นะครับ ขั้นแรกสุดก็คือเข้าไปที่เว็บนี้นะครับ anydesk นะครับ .com นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับ anydesk.com พอเข้ามาที่ตรงนี้ปุ๊บ สิ่งที่ต้องทำก็คือมาที่ปุ่ม Download Now ครับ ครับ พอได้ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะได้ ไฟล์นี้มานะครับ เราเซฟไว้ที่ไหนก็ได้ครับ ผมเซฟไว้ที่ Desktop นะครับ พอเสร็จแล้วดาวน์โหลดมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมใช้ Google Chrome นะครับ มันจะอยู่ด้านล่าง เราก็จะคลิก นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ แค่นี้ครับ แล้ววิธีการก็คือว่าให้ส่งไอ้ตัวตรงนี้ครับ เลขตรงนี้นะครับ จะพิมพ์เลขส่งมาก็ได้หรือว่าถ่ายรูปให้ติดตรงนี้ส่งมาทางไลน์ก็ได้ครับ ผมก็จะเข้าไปจัดการในเครื่องให้ได้ครับ แล้วเวลาผมเข้าไปในเครื่องให้กดรับนิดนึงนะครับ รับ ที่อนุญาตให้จัดการกับไฟล์ในเครื่องนะครับ เพราะว่าผมต้องเข้าไป ใช้ตัวสิทธิ์ในการจัดการไฟล์ในเครื่องนะครับ ถึงจะลงให้ได้ ขอบคุณครับ